นี่พาไปเที่ยวกันทุกคน ไปลุยกันวันหยุดอีกแล้ว ช่วงนี้หนาวอีกแล้วทุกคนที่นี่ออสเตรเลียหนาวอีกแล้ว พาไปเที่ยวกันอีกแล้วทุกคน ระหว่างข้างทางวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย เพราะมันเป็นวันหยุดยาวอ่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เลยค่ะทุกคนดูบรรยากาศข้างทางข้างทางก็จะเป็นแบบว่า น่าจะเป็นภูเขาเป็นเหวหมดเลยอะบ้านเที่ยวกันอีกแล้วทุกคน
ตัว
His brother Josh and comedian Ryan Shelton.
รถเต็มที่ที่นงที่นอนเรียบร้อยเห็นไหมจัดอีกแล้วหนาวนี้มาอีกแล้ว
Just like the Easter Bunny
ลุย
is.
หาเรื่องเที่ยวทุกอาทิตย์ มีเรื่องอะไรที่แบบวันไหนเสาร์อาทิตย์ไหนไม่ออกตอนนี้เป็น long weekend ด้วยตั้งแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เลย เที่ยวกันไปอ่ะนี่แคมปงแคมปิ้ง ให้ดูสวนองุ่นข้างทาง ที่นี่เขาปลูกไร่องุ่นเพื่อทำฟาร์มอ่าไร่ไวน์อ่ะมีเยอะเกือบทุกที่เลยค่ะทุกคน เหมือนที่เคยลงให้ดูกัน แต่วันนี้เราจะไปจุดมุ่งหมายตรงไหน รถเต็มด้วยผ้าเสื้อผ้า ยังไม่มีเป็นคาราแวนนะคะ เป็นรถแต่ก็เต็มคันตลอด เสื้อผ้าเตรียมไม่เยอะมาก แต่ถามว่าไปถึงได้เปลี่ยนไหมก็ยังไม่เคยได้เปลี่ยน <laughs> เต็มที่มาก ของกินร้านแปลกครบทุกอย่างดูวิวข้างทางบรรยากาศความหนาวมาอีกแล้ว ทุกคนความหนาวมาอีกแล้ว ขึ้นเนินอารมณ์มาบ้านเราก็ ไปเที่ยวเขาใหญ่ ไปเที่ยวเชียงรายอะไรประมาณนั้นรถนักท่องเที่ยวเยอะมากวันนี้ เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศมาให้ดูกันนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะสำหรับการชมคลิปทุกๆคลิปของเยี่ยนฝากติดตามช่องน้อยๆนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า